น่ารักมาก เจนนี่ กลัฟ เผยภาพแรกละครเรื่องใหม่แค่นี้ก็ฟินแล้ว เกินต้านจริงๆสำหรับกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒน์พงษ์ พระเอกใหม่ป้ายแดงหลังจากที่เข้ามาเซ็นสัญญาช่อง สาม หลายคนก็แอบลุ้นว่าจะประเดิมละครเรื่องแรก ซึ่งก่อนหน้านี้ได้คอนเฟิร์มออกมาแล้วว่าประกบคู่กับซุปตาร์ตัวแม่อย่างเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ในละครโรแมนติกดราม่า มัดหัวใจยัยซุปตาร์ ของผู้จัดมือทองไก่วรายุฑ มิลินทจินดา และล่าสุดในอินสตาแกรมของกลัฟ คณาวุฒิและเจนนี่ ได้พร้อมใจกันปล่อยภาพฟิตติ้งแรกเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆได้ชมกันแล้วล่ะค่ะ บอกเลยว่าฟินมาก เคมีเข้ากันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ